สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์นะครับตู้รวมมืดบ้างนะครับ เพราะว่าตู้รวมแสงเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะมาวิเคราะห์นะครับทางด้านตู้รวมมืดกันบ้างนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับ แล้วจะมาวันไหนนะครับอ่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็จะมาวันไหน เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะเดี๋ยวเรื่องตัวละครตัวไหนเนี่ยน่าปั้นน่าน่าใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เรามาวิเคราะห์แล้วก็เป็น อ่าแนวทางก่อนนะครับเผื่อใครที่แบบเปิดแสงไปเต็มอิ่มแล้วแล้วแบบอยากจะรู้แล้วว่าตู้มืดเนี่ยจะมาให้สุ่มได้เมื่อไหร่นะครับอยากสุ่มไม่ไหวแล้วนะครับก็ดูคลิปนี้ไปได้ ก็หลายๆคนนะครับก็น่าจะได้สุ่มเนี่ยแหละครับตู้รวมแสงเนาะก็คือแสงเนี่ยมันจะอยู่ถึงวันที่ สิบสองนะครับถึง สิบเก้า ถ้าเราอิงนะครับจากอัปเดตรอบปีที่แล้วนะครับถ้าเหมือนกันนะตู้แสงออกนะครับตู้มืดก็จะเข้าเลย อันนี้คือถ้าเราอิงตามอัปเดตปีที่แล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับที่ผมเปิดนะครับตู้รวมมืดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะฮะซึ่งแบบอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะฮะผมกลับมาย้อนดูตัวเองเนี่ยแล้วผมลองดูวิดีโอเก่าๆของผมเนาะผมรู้สึกนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยอ่ะอันนี้คือตัวผมเองนะรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นได้เรื่อยๆจริงๆนะครับอย่างเมื่อผมย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ผมทำเกม LINE Rangers เนี่ยผมไปนั่งดูอะไรเกี่ยวอ่ะผมไปนั่งดูผมพูดอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันเราทำไมตอนนี้มันดูดีกว่าตอนนั้นวะมันดูพูดดีกว่าอะไรเงี้ยเนาะมันดูแบบเออมันมันดูแบบมันดูเชี่ยวชาญกว่านะครับซึ่งเออมันทำให้ผมเห็นว่าเออเราแบบพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะทั้งๆที่ผมเนี่ยทำ YouTube มาก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับอ่ะแต่เกม LINE Rangers นะครับเพิ่งมาทำได้ประมาณปีกว่านะครับย้อนไปช่วงตอนนั้นที่ทำแรกๆนะครับมากับตอนเนี้ยเออผมก็รู้สึกว่าเอ้ยคลิปมันดูคนละคนละ feel อันนี้มันแบบ อ่ามันมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็อันนี้ผมย้อนมาดูนะมันก็เป็นประมาณแบบว่าเหมือนเราเพิ่งมาเริ่มเล่นนะเรายังไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะเออเหมือนตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ตัวไปแล้วนะฮะก็เลยแบบจะสบายๆไปแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคลิปนะที่เปิดนะครับตู้รวมมืดก็คือวันที่ ยี่สิบ มกราซึ่ง ยี่สิบ มกราเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับมันตรงกับวันศุกร์นะครับซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแสงนะครับมาวันที่ สิบสามนะอ่าปีที่แล้วนะครับต้องย้อนก่อนนะตู้แสงเนี่ยมาวันที่ สิบสาม ไม่ใช่ปีนี้นะปีนี้เนี่ยมันคือศุกร์สิบสอง ปีที่แล้วคือศุกร์สิบสามนะซึ่งอันนี้ผมอิงจากการอัปเดตเดิมเลยนะครับตู้มืดเนี่ยมันจะเข้ามาวันที่ สิบเก้า เลยนะครับอ่าเพราะว่าคลิปเนี่ยมันมาวันแรกก็คือ ยี่สิบ เมื่อปีที่แล้วก็คือวันศุกร์แสงออกมืดเข้าเลยปีนี้ผมก็คิดว่าเหมือนกันแสงออกมืดเข้าเลยวันที่ สิบเก้าเนี่ยแหละครับวันศุกร์ที่จะถึงนะอ่าอีกประมาณสี่วัน อ่าอีกประมาณสี่วัน สามสี่ วันนะครับก็ เข้าเกมมาตอน สิบโมงนะครับตู้มืดก็จะเข้ามาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตู้มืดเนี่ยมีตัวละครอะไรกันบ้างนะครับอ่าเมื่อปีที่แล้วอ่ะอันนี้เป็น ไอ ดี โคตรแสงนะอันนี้ไม่ได้เข้าแหละคือมีตัวแสงเยอะมากเลยล็อกสองบาวมายากลอาดูบิสเจสสิก้าแสง ไม่ได้ฟันเลยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านตู้มืดนะฮะที่ผมคิดว่าจะเข้ามานะครับซึ่งอ่าเมื่อล่าสุดเนี่ยอ่าล่าสุดนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไวซูชิเป็นตัวแรกต่อด้วยนาฬิกาต่อด้วยลอนนะฮะอ่าลอนไอตัวทาโกยากิอ่าแล้วก็จะเป็นมูนเยลลี่ อ่าต่อด้วยโคนี่สล็อตเจมมืด อ่าแล้วก็จะเป็นทางด้านอ่ามูนเบสบอลแซลลี่หิมะอ่าแซลลี่การบินแล้วก็แซลลี่หม้ออ่าอาริติกินะครับแซลลี่รถเข็นขยะแล้วก็จะจบปิดท้ายด้วยบราวโยมินะฮะอ่าก็จะมีตัวละครเนี่ยประมาณนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วอ่ะก็ไม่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 เท่าไหร่ไม่กี่ตัวนะครับก็จะมีตัวละครมาประมาณนี้นะครับสำหรับเมื่อปีที่แล้วก็คิดว่ามันก็จะมาในลูปเดิมนะครับแต่แค่จะเพิ่มตัวละครเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเฮ้ยตัวละครอันไหนเนี่ยมันจะเพิ่มเข้ามานะครับเผื่อใครกำลังรออยู่ที่จะเปิดหานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่มืดกันก่อน นี่ อ่ะอย่างมืดนะครับเมื่อตู้ที่แล้วนะครับตัวที่มาก็จะมีตัวนี้ อ่าตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้สามตัวตัวนี้สี่ตัว อ่าสี่ตัวแซลลี่หิมะห้าตัวมูนหกนะครับเจมเจ็ดอ่าเมอรี่ไม่มานะครับเมอรี่ตัวบินคริสต์มาสไม่มีในตู้ครับโฮนี่สล็อตตัวที่แปดนะฮะอ่า แล้วก็มูนเยลลี่นะครับตัวที่เก้า อ่าลอนตัวที่สิบ นาฬิกาปู่สิบเอ็ด แล้วก็ซูชิสิบสองอ่าก็คือตู้มืดรอบที่แล้วเนี่ยจะมีนะครับด้วยกันทั้งหมดสิบสองตัวและที่ผมคิดว่าจะเพิ่มเข้ามาในตู้นะอ่ะนี่ครับตัวที่สิบสามแซลลี่พิชเชอร์ ต่อไปครับตัวที่สิบสี่นะครับที่จะเข้าก็คือนี่เลยมูลหุ่นไลกาอ่าต่อไปนะครับตัวที่จะเข้าเลยตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้าน ตัวที่สิบห้าก็คือบาวผู้ส่งสารก็จะเหมือนกับแสงเลยนะครับแสงอ่าแสงในรอบเนี่ยจะเพิ่มเข้ามาสามตัวอ่าแสงจะเพิ่มเข้ามาสามตัวเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจบที่บราวผู้กำกับแสงอ่ามีมีมูลนะมูลลดน้ำหนักไกลทองบราวอัศวินสามตัวอ่าซึ่งมืดนะตู้มืดที่จะเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าก็จะมาอีกสามตัวเหมือนกันนะฮะจะเพิ่มมาอีกสามตัวเหมือนกัน อ่ะก็จะเป็นทางด้านตัวนี้นี่ครับจะเป็นทางด้านพิชเชอร์อ่ะเผื่อใครยังต้องการพิชเชอร์นะครับพาดมืดเอามา reskill เปิดหาได้นะครับแล้วก็จะต่อด้วยมูลหุ่นไลกานะครับตัวละครนี้มันเป็นตัวละครลำนำเย้ายวนนะครับซึ่งไม่ค่อย อาเหมาะในการหาเป็นตัวแรกๆเท่าไหร่นะครับส่วนตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวบราวผู้สงสารส่วนไอตัวเนี่ยมันไม่เข้าอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตู้ late เดือนนี้นะครับส่วนไอตัวซานต้าจิ๋วเนี่ยทำไมถึงไม่เข้าเพราะว่ามันเป็นตัวบินคริสต์มาสอ่าเมอรี่บินคริสต์มาสไม่เข้าไอตัวนี้ก็ต้องไม่เข้านะครับอันนี้คือผมวิเคราะห์ตาม อ่ารอบที่เขาเอาเข้ามานะครับจะเพิ่มเข้ามาสามตัวซึ่งตัวละครในเนี้ยหลักๆแล้วนะผมอยากให้หาบราวยมทูตพิชเชอร์อ่ากับเจมมืด หรือสล็อตสี่ตัวนี้เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดแต่ละตัวเนี่ยเราต้องมาเจาะลึกกันเผื่อใครแบบอ่าเปิดได้มาแล้วจะเอาไปใช้งานแบบไหนอันนั้นเดี๋ยวมาให้นะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตู้มืดนะมาสิบเก้านี้อ่าผมไม่ฟันธงนะแต่ผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาสิบเก้านี้สำหรับตู้มืดส่วนถ้าสิบเก้านี้ไม่มาจริงๆก็ไปรอประมาณวันที่ยี่สิบสองนะฮะอ่าผมว่าเสาร์อาทิตย์เกมไม่น่าอัปเดตถ้าจะอัปเดตน่าจะอัปเดตวันจันทร์แต่คิดว่าอ่าแต่ส่วนตัวนะครับคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแสงออกมืดเข้าเลยนะครับแล้วตัวละครที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีนี่แหละหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับก็เก็บตั๋วกาชารอกันไว้นะครับตัวละครที่น่าหานะราวยมทูตนะครับแซลลี่พิชเชอร์โคนี่สล็อตเจมมืดสี่ตัวนี้นะครับหรือถ้าใครแบบไม่อยากเปิดอ่าแบบไม่อยากเปิดตู้มืดจริงๆนะครับอยากเก็บตั๋วไปเดือนหน้า collabo เพราะว่าพอตู้มืดมาเนี่ยพอจบตู้มืดเนี่ยมันก็ใกล้ที่จะอัปเดต collabo เข้ามาแล้วใช่ไหมถ้าใครเอาตั๋วไปสุ่มตู้มืดหมดก็ไม่มีตั๋วไปสุ่มเดือนหน้าเพราะฉะนั้นก็ซื้อเป็นทางด้านแพ็กเกจอันนี้ก็ได้นะนี่ฮะ มันจะมีทางด้านเจมมืดกับโคนี่สล็อตที่ถือว่าใช้ได้ลองมาลุ้นกันดูเผื่อเราต้องการเจมมืดกับสล็อตแล้วสุ่มได้มาพอดีก็ถือว่าประหยัดตั๋วก็ถือว่าประหยัดตั๋วนะครับเอาไปเปิด collabo ได้นะครับจะได้ไม่ต้องแบบจะได้ไม่ต้องใช้ ruby ในการเปิดนะครับบางทีใช้ ruby ก็เปิดไม่ออกด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอาตู้มืดนะครับสิบเก้านี้อ่ารอเลยสิบเก้านี้นะครับเก็บตั๋วเก็บอะไรกันไว้นะครับหรือหรือว่าถ้าใครแบบไม่อยากได้ทั้งมืดตัวป่วนก็ข้ามไป collabo เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ